ฮะลิง ลิงปลานิล ขึ้นไปข้างบนข้างบน ลงมาลงมาลงมา ลงมาได้ไหมนะ ลงมา เร็ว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  ไม่ต้องมองหน้าลงมา ดูอยู่ปลายไม้ครับ ยิ่งสนจริงเลยส่งเป็นลิง นู่น มันจะหาวิธีลงเขาเนี่ย โดดมาหนามแล้วนะ ลงมาลงมา เอาลงมาไงเอาเอาเอา ขึ้นได้ลงได้เอา เอา เอา ขึ้นได้ลงได้เอาลงมา อย่าให้พ่อต้องขึ้นไป อุ้มลงนะไอ้นินนะ ทั้งนะทั้งนะ โซนเราไม่เข้าเรื่อง หน้าเขกกระบาลนาทีไอ้นี่ ขี้อ้อนเป็นหนึ่ง เอาลงยังไงลงไงลงไง ขึ้นได้ลงได้ พวกข้างล่างเล่นกันอย่างสนุกพ่อไปไหนมันก็ตามไป ไม่ใช่ไปช่วยไปเล่น ไปกวน อ่ะดูมันต่อดูมันต่อเอาไงจะลงไง อ่ะดูมันต่อมันจะลงไงเอา อ่ะ มันจะช่วยไหม
ไข่อยู่บนหั่นน่ะ อ๋อแบบนี้
ลงมา อ่ะ จะลงยังไงเอา พอไปแล้วนะ เหมือนเดิมนั่นเองเนี่ยต้องคืนไปอุ้มลงอีกล่ะ พอแล้วนะ ลงได้ไหมเอาไง เอาไง นี่ลงมา ยังจะเล่นอีก เอาเล่น เอาเล่นไป เอาเล่นไป เล่นให้สุดเลยมึงอะ เอาลง เอา แล้วพ่อก็ไปตามแล้วนะ พ่อไปแล้วนะ บ๊ายบาย